สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Madman คนบ้าหนัง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Prodigy เด็กจองเวรหนังจากปี 2019 เรื่องราวของครอบครัวบูม ที่พวกเขานั้นเพิ่งให้กำเนิดลูกชายคนแรกของบ้าน และพวกเขายังได้พบอีกว่าลูกชายของพวกเขาเนี่ยมีความฉลาดมากกว่าเด็กทั่วไป แต่ก็พ่วงมาด้วยนิสัยที่ก้าวร้าวรุนแรง เกินกว่าที่พวกเขาจะควบคุมได้ และมันได้นำพาพวกเขาไปพบกับเรื่องราวอันสุดสยองขวัญ บทสรุปสุดท้ายจะเป็นยังไง รับฟังได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ เริ่มเรื่องมาที่สองสามีภรรยาคู่นี้ครับ สามีเนี่ยมีชื่อว่าจอห์น ภรรยามีชื่อว่าซาร่า เป็นพ่อแม่มือใหม่ที่เพิ่งคลอดลูกชายออกมาได้ไม่นานนัก โดยลูกชายของพวกเขาเนี่ยมีชื่อว่าไมล์ไมล์เป็นเด็กที่พิเศษกว่าเด็กทั่วไป ทั้งร่างกายเนี่ยน้องมีตาสองสี ข้างหนึ่งสีน้ำตาล อีกข้างสีฟ้า และที่สำคัญเลยนะครับ สมองของน้องก็พัฒนาได้มากกว่าเด็กทั่วไป โดยคุณหมอสเตเซอร์ แพทย์หญิงที่คอยดูแลไมล์ก็ได้บอกว่า สมองของน้องพัฒนาจนถึงขีดสุดแล้ว แต่ก็มีสมองบางส่วนที่พัฒนาช้ากว่าปกติ ซึ่งคุณหมอเองก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่คุณหมอแนะนำได้เนี่ย ก็คือต้องหาโรงเรียนดีๆ ที่เหมาะสมกับไมล์หรือจะเรียกว่าโรงเรียนของเด็กอัจฉริยะก็ได้ครับ เวลาผ่านไปจนไมล์อายุได้ 8 ขวบ ครอบครัวพวกเขาก็อยู่ดีมีความสุข จนในวันนี้เนี่ย จอห์นกับซาร่าก็จะออกไปเดทกันข้างนอก พวกเขาก็เลยทิ้งไมล์เอาไว้กับพี่เลี้ยง ด้วยความที่พี่เลี้ยงกลัวน้องจะเบื่อครับ เจ๊แกก็เลยชวนน้องเล่นซ่อนแอบ จู่ๆท่าทีของไมล์ก็แปลกไป ในตอนที่พี่เลี้ยงนับเลขอยู่เนี่ย น้องก็มายืนจ้องตาขวางเลยครับ พอเริ่มเล่นไปแล้ว ไมค์ก็หลอกล่อให้พี่เลี้ยงลงไปที่ห้องใต้ดิน แล้วพี่เลี้ยงเนี่ยก็ไปเหยียบกับเศษแก้ว จนตกบันไดบาดเจ็บสาหัสพอพ่อกับแม่กลับมา ซาร่าก็พยายามเค้นถามไมค์ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งไมค์ก็บอกว่าเขาจำได้แค่ตอนที่นั่งดูทีวีอยู่กับพี่เลี้ยง หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง แล้วก็มีเลือดเต็มไปหมด เหมือนกับว่าน้องเนี่ยจะจำเหตุการณ์ตอนที่เล่นซ่อนแอบไม่ได้ครับ
นับอยู่แล้วเธอก็บาดเจ็บเลือดเต็มไปหมด ผมไม่รู้ต้องทำยังไงอะ
โอ้จ้าลูกไม่เป็นไร
เวลาผ่านไปหลายวัน มีอยู่คืนหนึ่งครับ ที่ซาร่าแอบเข้าไปในห้องของไมค์เธอได้พบว่าไมค์กำลังนอนละเมอ พูดออกมาเป็นภาษาที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน ซาร่าก็เลยแอบอัดเสียงนั้นเอาไว้ จนกระทั่งไมค์ตื่นขึ้นมา ซาร่าได้บอกว่าไมค์น่ะฝันร้ายใหญ่เลยนะ แต่ไมค์ตอบกลับมาว่า ใครบอกว่าฝันร้ายล่ะ นี่มันฝันดีต่างหาก เหตุการณ์นี้ทำให้ซาร่าแปลกใจมากครับ เพราะจากท่าทีของไมค์มันไม่เหมือนฝันดีเลยสักนิด ในเช้าวันถัดมา น้องไมค์ก็ไปโรงเรียนตามปกติ ในระหว่างที่กำลังทำกิจกรรมอยู่เนี่ย ไมค์ก็อยากจะร่วมกลุ่มกับเด็กผู้หญิงในห้องครับ แต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยก็ไม่ยอมให้ไมค์เข้ากลุ่ม น้องก็เลยเดินออกไปหยิบประแจ แถมยังสบถถ้อยคำที่หยาบคายมากๆออกมาอีกด้วย แล้วเดินกลับมากระหน่ำตีไปที่เพื่อนคนนั้น ไมค์ก็เลยถูกส่งตัวไปหาคุณหมอสเตเซอร์ เพื่อประเมินว่าอะไรกันแน่ ที่ทำให้น้องมีพฤติกรรมแบบนี้ ซึ่งน้องก็บอกว่าเขาไม่กล้าเล่าครับ น้องกลัวคนคนนั้นจะมาทำร้ายเขา คุณหมอก็เลยไปคุยกับซาร่าว่าการประเมินในครั้งนี้เนี่ย เธอก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ว่าไมค์เป็นอะไรกันแน่ ซาร่าก็เลยส่งเทปเสียงที่อัดเอาไว้ให้คุณหมอ เผื่อว่าคุณหมอจะรู้ว่ามันคือภาษาอะไร ก่อนจะกลับเนี่ยคุณหมอยังถามอีกว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะมีคนในครอบครัวทำร้ายไมล์จนทำให้ไมล์มีพฤติกรรมแบบนี้ซาร่าก็เลยกลับบ้านไปถามจอห์นครับว่าเขาเคยทำร้ายไมล์บ้างหรือเปล่าแน่นอนว่าจอห์นปฏิเสธที่ซาร่าสงสัยจอห์นเนี่ยก็เพราะว่าพ่อของจอห์นเป็นคนที่ค่อนข้างโหดร้ายเขาทำร้ายจอห์นมาตั้งแต่เด็กซาร่าก็เลยคิดว่าจอห์นอาจจะติดนิสัยแบบนั้นมาก็ได้แต่ที่จริงจอห์นไม่ใช่คนแบบนั้นเลยครับเขารักไมล์มากและเขาจะไม่มีทางทำร้ายไมล์เด็ดขาดจากเหตุการณ์นี้เนี่ยทำเอาจอห์นกับซาร่าเครียดมากเลยครับซึ่งในคืนนี้เองซาร่าก็แอบเข้าไปในห้องของไมล์อีกครั้งจู่ๆไมล์ก็ละเมอพูดขึ้นมาว่าไปตายซะจากนั้นก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาไมล์ได้บอกว่ามีคนอยู่ในนี้แต่ไม่ใช่ในห้องนะข้างในหัวของเขาต่างหากเหมือนกับว่ามีอีกคนนึงอยู่ในหัวของไมล์
ลูกจะฝันร้ายอยู่ไม่มีใครอยู่ในห้องเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เขาอยู่ในนี้ อยู่ในนี้ เขาอยู่ข้างในนี้
ในวันถัดมาคุณหมอสเตเซอร์ได้เรียกให้ซาร่าเข้าไปพบเพื่อนของคุณหมอคนนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าอาร์เธอร์เจคอบสันเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของซาร่าอาร์เธอร์ได้ฟังเทปที่ซาร่าอัดมาแล้วเขาได้ถามให้แน่ใจว่าครอบครัวของเธอเนี่ยมีใครพูดภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือเปล่าซึ่งซาร่าก็บอกว่าไม่มีครับอาร์เธอร์ก็เลยบอกว่าไอ้ภาษาที่ไมล์ละเมอพูดออกมาเนี่ยมันคือภาษาถิ่นของฮังการีเรียกว่าหาคนพูดได้ยากมากครับและที่สำคัญเลยนะไมล์บอกว่านั่นคือฝันดีแต่ความหมายของสิ่งที่พูดออกมาเนี่ยมันตรงกันข้ามเลยครับคำแปลที่ไมล์พูดออกมาก็คือหุบปากซะนางบ้าไม่อย่างนั้นฉันจะควักลูกตาแกออกมาคือมันเป็นคำพูดที่รุนแรงมากครับอาเธอร์ยังถามอีกว่าไมล์เคยบอกว่าตัวเองหลุดลอยออกจากร่างบ้างไหมการรับรู้รสอาหารแปลกไปบ้างหรือเปล่าซึ่งซาร่าก็ต้องยอมรับว่าเคยครับที่อาเธอร์อยากจะบอกก็คือไมล์อาจจะเป็นเด็กที่มีคนกลับชาติมาเกิดที่เรียกแบบนี้เนี่ยมันหมายความว่าไมล์ก็เป็นตัวตนหนึ่งไอคนที่กลับชาติมาเกิดก็คืออีกหนึ่งตัวตนที่อยู่ในร่างของไมล์อาเธอร์ศึกษาเรื่องพวกนี้มานานแล้วครับเขามีหลักฐานว่าเด็กบางคนก็เคยเจอเรื่องแบบนี้ไอคนที่กลับชาติมาเกิดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ยังทำเป้าหมายของตัวเองไม่สำเร็จและฟังจากสิ่งที่ไมล์พูดมาไอคนที่อยู่ในร่างของเขาไม่ใช่คนดีแน่นอนวิญญาณสองดวงไม่อาจอยู่ในร่างเดียวกันได้ตลอดไปตอนนี้ไมล์กำลังถูกวิญญาณของคนคนนั้นกลืนกินถ้ามันทำสำเร็จวิญญาณของไมล์ก็จะหายไปอาเธอร์พยายามจะช่วยครับแต่ว่าซาร่าก็คิดว่าเรื่องนี้มันไร้สาระและเธอจะไม่ยอมพาลูกมาเจอเรื่องแบบนี้เด็ดขาดพอเธอกลับบ้านไปไมล์ก็เริ่มทำตัวแปลกมากไปกว่าเดิมจนทำให้ซาร่ารู้สึกกลัวลูกของตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นในตอนที่ซาร่าแอบเข้าไปในห้องนอนของไมล์เธอได้เห็นใบหน้าของไมล์เป็นชายคนอื่นแต่พอเดินไปดูเนี่ยใบหน้าของไมล์ก็กลับมาปกติในเช้าวันถัดมาหมาในบ้านที่พวกเขาเลี้ยงเอาไว้ก็หายตัวไปจอห์นก็เลยชวนไมล์ออกไปตามหาด้วยกันแต่ดูเหมือนว่าไมล์จะไม่ค่อยพอใจครับและในระหว่างที่พวกเขาขับรถออกไปเนี่ยไมล์ก็ได้พูดจาไม่ดีกับจอห์นเอามากๆบอกว่าไอหมานั่นอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะเหมือนกับพ่อนั่นแหละสักวันพ่อก็ต้องตายจอห์นก็อ้าวไอเด็กเวรนี่ปากไม่ดีนะครับไมล์ก็เลยพูดจี้ปมครับทำไมล่ะพ่อจะทำร้ายผมเหมือนที่ปู่เคยทำร้ายพ่อหรือเปล่า จอห์นก็ปี๊ดแตกเลยครับเขาได้กลับไปคุยเรื่องนี้กับซาร่าว่าซาร่าได้เอาเรื่องปู่ไปเล่าให้ไมล์ฟังบ้างหรือเปล่าซึ่งซาร่าก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังอะนะจอห์นได้เหลือบไปเห็นกรอบรูปในห้องมันมีกล้องวิดีโอที่ไมล์ประดิษฐ์ขึ้นมาเองติดเอาไว้อยู่หลังกรอบรูปครับอย่างนี้ก็แสดงว่าไมล์แอบดูพ่อกับแม่อยู่ตลอดเวลานั่นทำให้เขารู้ว่าพ่อกับแม่คุยอะไรกันบ้างจอห์นก็โมโหมากเลยนะเขาก็คิดว่าไมล์อาจจะเป็นคนที่ฆ่าหมาทำให้เขาไปดุด่าไมล์ซะยกใหญ่นั่นทำให้จอห์นต้องออกไปอยู่ที่อื่นสักพักเพราะซาร่ากลัวว่าปัญหามันจะบานปลายไปกว่าเดิมทีนี้ในตอนที่แม่ลูกอยู่ด้วยกันเนี่ยไมล์ก็พูดขึ้นมาว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่บางทีตอนที่นอนอยู่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตัวเองออกจากร่างเพื่อเว้นที่ให้สำหรับใครบางคนและมันเกิดขึ้นกับไมล์ทุกคืนนั่นทำให้ในคืนนี้ซาร่าฝันร้ายถึงไมล์ว่าในตอนที่ไมล์กำลังเดินมาหาเธอพอมาถึงไมล์ก็เปลี่ยนร่างกายเป็นผู้ชายคนหนึ่งซาร่าก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาเธอได้พบว่าไมล์มายืนอยู่ที่หน้าห้องแล้วขอเข้ามานอนอยู่กับเธอไมล์ก็เข้ามานอนกอดซาร่าแบบแปลกๆแล้วก็ถามซาร่าว่าแม่จะรักผมเสมอหรือเปล่าแม้ว่าผมจะทำอะไรที่ไม่ดีก็ตามซึ่งซาร่าก็บอกว่าเธอจะรักไมล์เสมอไปจากนั้นกองทัพแมลงวันก็บินอยู่เต็มห้องเลยครับซาร่ากับไมล์เดินลงไปที่ห้องใต้ดินแล้วได้พบกับคราบเลือดที่โต๊ะเก็บอุปกรณ์พองัดแผ่นไม้ออกมาพวกเขาก็ได้เจอกับซากหมาที่ได้เลี้ยงเอาไว้นี่เป็นฝีมือของไมล์ครับซาร่าไม่รอช้าเธอรีบพาลูกกลับไปหาอาเธอร์ทันทีอาเธอร์ขออยู่กับไมล์2 ต่อ 2เขาได้ทำให้ชายที่อยู่ในร่างของไมล์เผยตัวออกมาชายคนนั้นได้เล่าว่าพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยใช้ชีวิตที่แสนจะเรียบง่ายต่างจากตัวของเขาเองที่ต้องการทำสิ่งที่เหนือกว่านั้นอาเธอร์ก็เลยจะถามชื่อพร้อมกับสิ่งที่ชายคนนี้ต้องการแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมบอกครับอาเธอร์ก็เลยเรียกให้ไมล์บอกชื่อของชายคนนั้นมาทำให้ร่างกายของไมล์เนี่ยเกิดอาการชักเกร็งไปทั้งตัวพอทุกอย่างสงบลงชายคนนั้นก็ได้พูดขู่อาเธอร์ครับคือเขาเป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะถ้าดูจากสิ่งที่เขาทำได้เขารู้หมดเลยครับว่าในบ้านของอาเธอร์เนี่ยมียาประจำตัวที่อาเธอร์ต้องใช้ยาพวกนั้นจะมีผลต่อระบบประสาทมันได้ขู่ว่าห้ามไปบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะจัดฉากว่าอาเธอร์กระทำชำเราเด็ก
ถ้าฉันหลับไปในนี้ แล้วตื่นขึ้นโดยอมนกเขาของแกอยู่ในปาก
เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยอาเธอร์ก็ต้องยอมครับเขาได้โกหกซาร่าว่าอาการของไมล์ไม่ใช่แบบที่เขาคิดให้ซาร่าไปหาคนอื่นช่วยน่าจะดีกว่าพอกลับบ้านไปจอห์นก็มาปรึกษากับซาร่าว่าควรจะส่งไมล์ไปอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชดีกว่าซึ่งซาร่าเองก็ยอมตกลงครับทีนี้ตัดภาพกลับไปที่อาเธอร์เขาได้เหลือบไปเห็นเก้าอี้ที่ไมล์นั่งในตอนที่ไมล์นั่งชักดิ้นชักงออยู่เนี่ยเขาได้แอบขูดชื่อของชายที่กลับชาติมาเกิดเอาไว้ชื่อของเขาก็คือเอ็ดเวิร์ดทีซากาไอหมอนี่คือฆาตกรชื่อดังเลยครับอาเธอร์รีบโทรไปบอกเรื่องนี้กับซาร่าและให้ซาร่าค้นดูประวัติของชายคนนี้เขามีดวงตาสองสีเหมือนกับไมล์เขาเสียชีวิตจากการโดนตำรวจวิสามัญซึ่งวันเวลาที่เขาเสียชีวิตตรงกับวันเกิดของไมล์พอดีเป๊ะเลยครับเขาได้สังหารผู้หญิงไปมากถึง9คนเหยื่อทุกรายถูกตัดมือคาดว่าซาก้าทำเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างและในตอนที่เขากำลังจะสังหารเหยื่อรายที่10เธอมีชื่อว่ามาร์กาเร็ตซาก้าได้ทำการตัดมือของเธอทิ้งแต่ว่าเธอก็สามารถหนีรอดออกมาได้ จนนำไปสู่การจับกุมซาก้าในที่สุด มาร์กาเร็ตได้เขียนถ่ายทอดเรื่องราวผ่านหนังสือของเธอ อาเธอร์ได้บอกว่าต้องหาสาเหตุที่ซาก้ากลับมาให้ได้ เพื่อที่จะปลดปล่อยไมล์ให้เป็นอิสระ ในเช้าวันถัดมา หลังจากที่ไมล์ไปโรงเรียนแล้วเนี่ย ซาร่าได้เข้าไปค้นในห้องของไมล์เธอได้พบกับข่าวที่เกี่ยวข้องกับมาร์กาเร็ตนั่นทำให้เธอได้รู้ว่าเป้าหมายของซาก้าก็คือการกลับไปแก้แค้นมาร์กาเร็ตคนที่ทำให้เขาต้องตายนั่นเอง ในขณะเดียวกันครับ จอห์นได้ไปรับไมล์ออกมาจากโรงเรียน เขาได้บอกความจริงกับไมล์ว่าเดี๋ยวจะจับไมล์ไปส่งที่โรงพยาบาลจิตเวชแต่ไอคนที่อยู่ในร่างตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ไมล์นะสิครับ ซาก้าที่ได้ยินแบบนั้นก็ตัดเข็มขัดนิรภัยของจอห์นออก จากนั้นก็ใช้กรรไกรแทงไปที่ท้องของจอห์นทำให้รถเสียหลักชนกับต้นไม้ข้างทาง อาการของจอห์นเนี่ยสาหัสมากๆครับ ต่างจากไมล์ที่ไม่ได้เป็นอะไรมากนัก เพราะว่ารัดเข็มขัดนิรภัย ไมล์ได้บอกกับซาร่าว่าเขาจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย นี่คงเป็นไมล์ตัวจริงกลับมาแล้วครับ ซาร่าพาไมล์ไปที่ร้านปืน จากนั้นก็เอายาสลบมาให้ไมล์กิน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเธอไม่ไว้ใจไมล์อีกต่อไป เธอได้พาไมล์เดินทางไปหามาร์กาเร็ตพอมาถึงซาร่าก็ได้ชวนคุยเรื่องเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ซึ่งมันก็ผ่านไป 8 ปีแล้วครับ มาร์กาเร็ตไม่เคยลืมมันได้เลย ทีแรกซาร่าก็จะฆ่ามาร์กาเร็ตเพื่อให้เป้าหมายของซาก้าลุล่วง มันจะได้ไปจากร่างของไมล์สักที แต่พอรู้ว่ามาร์กาเร็ตเธอมีลูก ซาร่าก็ทำไม่ลงครับ จนกระทั่งไมล์ได้เดินเข้ามาพร้อมกับถือมีดในมือ เขาได้ถามมาร์กาเร็ตว่าชอบสีของตาข้างไหน นี่เป็นคำถามที่ซาก้าชอบถามเธอ มาร์กาเร็ตก็ช็อกอะนะ ที่ได้กลับมาเจออะไรแบบนี้อีกครั้ง
แกชอบสีไหนฮะ น้ำเงิน หรือเฮเซลนะ
จากนั้นไมล์ก็พุ่งเข้าไปแทงไม่ยั้งเลยครับ ซาร่าพยายามจะเข้าไปช่วย แต่ให้ตายเถอะครับ มาร์กาเร็ตดันผลักซาร่าออกไป พอคิดว่าเธอจะเข้ามาทำร้าย นั่นทำให้ซาก้าสามารถฆ่ามาร์กาเร็ตได้ตามเป้าหมาย ไมล์เดินออกไปจากบ้าน โดยมีซาร่าเดินตามออกไป เธอเห็นว่าลูกกำลังนั่งร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว แต่ผิดแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีไมล์อีกต่อไป ซาก้าได้บอกว่าไมล์ออกจากร่างไปตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ไมล์มานอนกับซาร่า แล้วถามว่าซาร่าจะรักเขาเสมอไปใช่หรือเปล่า ซึ่งมันก็นานพอสมควรแล้วครับ ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ซาก้ามันคิดเอาไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว เขาแน่ใจว่าซาร่าจะต้องพามาเจอกับมาร์กาเร็ตได้อย่างแน่นอน พอรู้แบบนี้ซาร่าก็ปี๊ดแตกสิครับ เธอก็เลยจะยิงซาก้าในร่างของไมล์ทิ้ง แต่ด้วยความซวยอีกครั้ง โชคไม่เคยเข้าข้างคนดี มีตาแก่ที่ไหนก็ไม่รู้อะนะ เดินมายิงซาร่าเฉยเลยครับ เพราะคิดว่าซาร่ากำลังจะฆ่าเด็ก ไอซาก้าก็ตีเนียนไปกอดตาลุงนั่น แล้วขอให้ตาลุงช่วยเหลือ เวลาผ่านไปได้สักพัก ไม่มีใครรู้ชะตากรรมของจอห์นกับซาร่า แต่ว่าซาก้าในร่างของไมล์เนี่ยได้ย้ายมาอยู่กับครอบครัวใหม่ และนี่ก็คือตอนจบของหนังเรื่องนี้ สำหรับ The Prodigy 2019 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 5.9 เต็ม 10 คะแนน และเว็บมะเขือเน่าเพียง 42% เท่านั้น หนังจบได้โคตรทำร้ายจิตใจคนดูเลยครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็นช่องโหว่ของตัวหนังหรือเปล่านะ ในตอนสุดท้ายที่ซาก้าได้บอกว่า ไมล์ไปตั้งแต่ตอนที่เข้าไปนอนกับซาร่าเนี่ย อันนั้นมันเกิดก่อนที่ซาร่าจะพาไมล์ไปหาอาเธอร์ใช่ไหมครับ แล้วตอนที่อาเธอร์เรียกให้ไมล์บอกชื่อของซาก้าเนี่ยทำไมไมล์ต้องแอบขูดชื่อของซาก้าเอาไว้ที่เก้าอี้ด้วยหากว่าวิญญาณของไมล์ไม่อยู่แล้ว หรือไม่ก็แผนของไอซาก้านั่นแหละครับ ถ้าใครเคยดูตอนต้นเรื่องเนี่ย เราจะได้เห็นห้องทำงานของซาก้า เขามีของไฮเทคต่างๆที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ไอหมอนี่เนี่ยมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์พอสมควรเลยครับ มันต้องฉลาดมากๆ ถ้าจะวางแผนได้แยบยลขนาดนี้ ส่วนตัวผมเรื่องนี้ผ่านครับ แนะนำให้ไปหาเรื่องเต็มมาดูกันได้ สุดท้ายเนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับคลิปนี้ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ